สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมารีวิวอะไรกันครับ
ไดโนเสาร์
ว้าว วันนี้พวกเราจะมารีวิวไดโนเสาร์กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งไดโนเสาร์สองตัวนี้ก็คือ
เวโลซีแรปเตอร์
เวโลซีแรปเตอร์ โอ้โห ของพี่เบมเป็น raptor blue ด้วยนะ แต่ของน้องปอเช่เป็นเวโลซีแรปเตอร์เฉยๆนะครับ เป็นคนละสีเลยนะครับ ว้าว เท่มาก นี่เป็น raptor สองตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ใช่ไหมครับเป็นการสแกนแบบรุ่นใหม่นะ
ใช่
อืมและนี่ของปอเช่สีแบบเท่มากเลยครับ ของจริงเขามีสีนี้ไหมเนี่ยปอเช่
ไม่รู้
ไม่รู้นะ
มีแต่สีนี้
<laughs> นี่โอ้ยดูการเล่น โอ้เขาบอกการเล่นของเขามีให้กดปุ่มไหนปอเช่กดปุ่มหน่อยครับ อุ้ยโอ้โห เป็นแบบเหมือนรอยโดนข่วนเปิดเนื้ออย่างนั้นนะ
ใช่
ตึ๊บ อ่ามีปิดด้วย นี่แล้วเป็นรูปแบบของการสแกนแบบใหม่ด้วยนะครับ อืม ไหนขอดูด้านหลังหน่อยครับ อ่า ด้านหลังก็วิธีการเล่นนะครับ ที่ให้กดปุ่มเปิดเนื้อ อุ้ยเขามีสองตัวนี้ด้วย โอ้โห ดูแล้วมันน่ารักจัง
นี่นะมีที่สแกนด้วย
อ่าที่ปอเช่ชี้ นี่เป็นรูปแบบสแกนแบบใหม่แล้วนะครับ จะไม่เหมือนแบบเดิมแล้วนะ
ใช่
ว้าว อ่า ลูกเล่นอันนี้จะไม่มีเสียงนะครับ และของพี่เบียมคือ
raptor blue
Raptor Blue ว้านี่เป็น Blue ตัวที่ปรากฏใน Jurassic World ภาคหนึ่งและภาคสองเลยนะครับ และภาคสามเขาจะมาไหมครับพี่เบม
น่าจะมานะ
น่าจะต้องมานะ เพราะว่าภาคสองเขาว่ายังอยู่ใช่ไหม
ใช่ยังอยู่
ยังอยู่จริงป่ะ
วิ่งวิ่งหนีเข้าไปในป่า
ป๊าป๊าลืมไปแล้วนะ อ๋อใช่เหรอ
ใช่ ใช่สิ
ใช่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ตอนตอนที่อะไรอะที่โดนตอนสุดท้ายอ่ะเขาช่วยช่วยใครอะช่วยเลปเตอร์
ตอนสุดท้ายอ่ะ ช่วยช่วย
ทีเล็ก
ใช่
ไม่ อันนั้นภาคหนึ่งครับ
อ๋อเหรอ
ที่เขามาสู้กับอินโดเมนัสอ่ะ
ใช่
อ๋อ
อ๋อแต่ภาคสุดท้ายที่ตอนเขาปล่อยจากคฤหาสน์ล็อกวูดอ่ะแล้วเขาก็วิ่งหนีเข้าไปใน
อืม
อ๋อใช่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 
ป่ากันใช่ไหม อ่าโอ้โห เดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นเขาอยู่ในภาคสามอีกทีนึงนะ น่าจะนะ
ใช่
แล้วของพี่เบมมีลูกเล่นอะไรบ้างครับตัวนี้
มีแค่สแกนตรงนี้
ไหน อ๋อ แค่ดึงตัวสแกนนะครับ นี่การสแกนแบบใหม่เขาคือให้เปิดดึงตรงนี้นะ จะไม่ได้
อืม
สแกนที่ใต้เท้าแล้วนะครับ
อืม
อ่า นี่ก็เป็นหน้าปกใหม่ของแอปพลิเคชันนะครับ T-Rex
เหมือนเหมือนดึงไอ้ ดี เอ็น เอ ออกมาจากตัวมันอะ
อ่า เหมือนดึงไมโครชิปอย่างนั้นนะ อ๋อ แต่ไม่มีลูกเล่นอะไรเหรอครับ
ใช่ มีแค่อ้าปาก
อ๋อนี่ด้านหลัง
หนึ่งตัว
วิอันนี้คืออะไรครับ อ๋อ เป็นตัวอื่นๆนะ
ตัวนี้เท่มากเลยอะ
อ่า ตัวนั้นเป็นตัวหนามๆครับ อ่า นี่ก็เป็นแอปพลิเคชันให้สแกนอู้อ๋อ
อืม
ของของพี่เบมตัวนี้จะไม่มีพวกลูกเล่นแบบเหมือนของน้องปอเช่เนาะ
ใช่
อ่า ที่ว่าเปิดเนื้อ แต่ว่าก็จะขยับได้นะครับ เป็นแบบขยับได้ทุกส่วนนี่ หางขาขาหน้าคอปากไหนขยับปากให้ดูหน่อยพี่เบม ว้าวโอเคมาเดี๋ยวเราแกะเจ้า raptor ทั้งสองตัวออกมาจากแพ็กเกจกันดูเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลย
อ่านี่เราได้เอาเจ้าเวโลซีแรปเตอร์ทั้งสองตัวออกมาจากแพ็กเกจแล้วนะครับนี่พอเอาแกะออกมาดูสวยเลยนะ
ใช่
ได้เห็นเขายืนเต็มๆเลยครับนี่ไซส์เขาก็จริงๆเท่ากันเลยนะ
ใช่
เท่าไหม
ถ้าถ้าถ้าดูแบบละเอียดตัวนี้จะใหญ่กว่านิดนึง
อ๋อตัวตัวของสีขาวนี้จะดูแบบใหญ่กว่านิดนึงนะ
นิดนึง
ถ้าเราเปรียบเทียบโมเดลนะครับอ่านี่ แต่ตัวตัวนี้ก็ดูเท่ดีนะแต่สีเขาอาจจะ
ใช่
ไม่ได้ตรงอ่ะ ไม่ได้ตรงเหมือนตัวบูนะครับแต่ว่าเขามีลูกเล่นนี่ให้บอเช่เล่น
นี่มีสองข้าง อันนี้หนึ่งนะตัวนี้ก็สอง
อ๋อมีสองข้างเลยอ่ะป๊าเพิ่งเห็นไหนขอขอดูชัดๆหน่อยครับไหนบอเช่วาง
มีด้านนี้
มาเชื่อ
อ่า
กับ
วางค่ะ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ก่อนอ่าบอเช่กด
อ่า ปึ๊บ
อ่าแล้วอีกด้านหนึ่ง
มันก็ไปไหน
ขออีกด้านหนึ่งมีสองรอย
ใช่
ด้านตะกี้มีสามรอยไหนบอเช่กด
อ่ากด
เออนี่โอ้โห ว้าว นี่มาดูของพี่เบมบ้างครับ ฝั่ง raptor blue
อืม
ตัวนี้เสียดายเนาะเขาไม่ค่อยมีอะไรลูกเล่นอะไรให้เลยมีแค่ตัวดึงสแกนแต่ว่าโมเดลตัวนี้ก็จะสามารถขยับได้ทุกส่วนเลยใช่ไหมพี่เบมไหนขยับอะไรได้บ้างครับ
ใช่ ขยับตรงนี้ปาก
อ่าปากเปิดปิดได้
แขน
อ๋อแล้วก็ขาหน้านะครับนี่แขนมือ
ขา ขาหลัง
อันนี้นะ เด่นที่ นี่นะคะ
ขาก็ขยับได้นะแล้วขาตรงเท้าสามารถหมุนได้ไหมครับ
ไม่ได้
อ๋อหมุนไม่ได้นะแล้วหางหมุนได้ไหม
หมุนติ้วๆเลย
อ๋อหางหมุนได้อ่านี่ตัวบูตัวนี้นะครับอ๋อแต่เท้าเขาหมุนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
นี่ไหนมาดูของตัวปอเช่หน่อยครับ
ในของโปเช่ได้ไหม ของโปเช่หมุนได้เปล่าคะ
ของปอเช่ขยับอะไรได้บ้าง
ไหนทำอะไรได้บ้าง
โหหมุนหางใช่ไหมโอ้โหหางหมุน
อ่า
เปิดอันนี้ก็ได้
สามร้อยหกสิบองศาเลยครับ
อันไหนนี่อะไร
อ่านั้นเป็นตัวสแกนตัวสแกนเดี๋ยวเราค่อยไปสแกนเรามาดูลูกเล่นของโมเดลก่อนครับ
แล้วก็ทำอะไรได้อีกคะ
ไหนทำอะไรได้บ้างปอเช่โอ้โหหมุน
อ๋อ
<laughs> หมุนคอคอหักหมดแล้วครับหมุนขนาดนั้น
หมุนแล้วแปดสิบเลยอ่ะ
ตัวนี้ก็หมุน
อ่าของพี่เบมก็หมุนได้นี่ละ
อ่า
ช่วงช่วงขาทำอะไรได้บ้างครับปอเช่
ขาทำอะไรได้บ้างลูก หมุนได้ป่ะ
ไหนวางวางวางที่วางที่โต๊ะดีกว่าจะได้เห็นชัดๆอ่าโอ้โหยกเท้าเตะเลยครับเตะฟุตบอลแล้วครับปอเช่แล้วตัวนี้เท้าหมุนได้ไหมข้างล่างอ่ะไหนขอดูข้อต่อหน่อยครับ
วาง อ่า ข้อต่อมีป่ะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีนะมันจะหมุนไม่ได้แล้วก็ขยับขาหน้าหน่อยครับปอเช่
ไม่มีไม่มี ขาหน้าลูกขาหน้าขยับให้ดูหน่อยนี่
นี่เหรอ
ใช่ค่ะทำได้ไหมลูก
อ่าขึ้นลงได้
ต้องหมด
อ้าปากหน่อยอ้าปาก
นี่
ว้าวโอ้โห
อ่า
นี่ อันนี้มันจะเหมือนเป็นแบบ โมเดลไดโนเสาร์ blue อ่า raptor อ่ะให้ตั้งดูสวยๆเท่ๆเนาะให้เด็กๆน้องๆได้เล่นแบบจับขยับแข้งขยับขาอย่างเงี้ยครับ
เอามาสู้กับอินโดอะ
สู้ได้เหรอครับ <laughs> สู้ไม่ไหวนะ
ให้ทีเล็กมาช่วย
อ่า นี่เป็นแบบโมเดลไดโนเสาร์ตัวเล็กนะ อ่า นี่เป็นแพ็กเกจแบบเล็กๆนะครับ น่ารักน่ารัก อ่า แล้วทีนี้เขามีให้เราสแกนเข้าแอปพลิเคชัน เดี๋ยวเราเอาไปสแกนแอปพลิเคชันกันเลยดีกว่า
ไปเลย
มาเดี๋ยวเรามาสแกนแอปพลิเคชันกันเลยครับ อ่า สแกนตัวไหนก่อน
ตัวบูก่อน
ตัว blue ก่อนนะ นี่เราต้องเปิดแผ่นที่หลังเขานะครับ อ่า พี่เบมเข้าแอปพลิเคชันแล้วใช่ไหม อ่า รอโหลดอยู่นะครับ อ่าสแกนเลย
เราไม่เคยสแกนแบบนี้เลย
สแกนแบบใหม่นะครับ โอ้ มาแล้วครับ ว้าว โอ
โอ้้
นี่ตัวบู
นี่มันอยู่ในป่าสวยมากเลยอ่ะ
อืม สวยดีนะ ฉากเขาอะสวยดีนะ
ใช่
อันนี้เป็นตัวบูนะครับ
มีหลายอย่างเลย เฮ้ยอุ้ยขยับได้ด้วยนี่
อืม โอ้ อันนี้เขาดูแบบนี้ได้เลยนะ นี่เป็นแบบใหม่นะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนเขามีลูกเล่นอะไรบ้างครับ
คืออะไรอ่ะ โอ้โห ลองกดดู
หุยเป็นสามมิติเหรอ
เราต้อง
ไหนต้องเอาบูตั้งเปล่าเอาบูตั้ง
บู
ต้องถ่ายไปที่บูเปล่าเฮ้ย นี่ไง เขาให้ส่องไปที่ ตัวตัวโมเดลนะ
ใช่
อุ้ย โอ้โห
ให้ให้เล็กลงมาหน่อยดีกว่า
โหซูมได้ด้วย
เฮ้ย
นี่เหมือนแบบเราเล่นอยู่กับบนโต๊ะจริงๆเลยนะ
ใช่มันน่ารักเลยอ่ะ
อ่า นี่เป็นแบบระบบ เอ ไอ อะครับ เฮ้ย นี่สแกนแบบใหม่เขามีลูกเล่นเยอะกว่าแบบเก่าเนาะ
ใช่
อ่าแล้วมีอะไรอีกครับ
อ่ะดูก่อน อุ้ย
โอ้มีให้อะไรให้อาหารเหรอ
หมายหมายถึงแบบ
อ๋อหมายถึงเขากินกินเนื้อใช่ไหม
กินเนื้อ
แล้วเขาอยู่อยู่แถบไหนอย่างนี้ไง
เนี่ย เนี่ยอยู่แถวนี้
อ่า
แล้วก็ตัวเท่าคน
ใช่นี่ความสูง เขามีวิดีโอด้วยนี่ใช่ไหมพี่เบม
ใช่
ไหนเปิดดูวิดีโอเลยครับ
นี่ไง
ว้าว
นี่ของภาคสามหรือเปล่าเนี่ย
นี่ภาคไหนครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน แต่หนูว่าไม่มีในอันนี้นะ ก็เหมือนภาคสามเลย ใช่ปะ แต่ว่ายังไม่ได้ดู
หรือว่าอยู่ใน Jurassic Park
น่าจะ
เฮ้ยเขาให้เราดูนานมากเลยอะ
วิ่งหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีเลยนะจะติดลิขสิทธิ์บ้างไม่รู้นะ
เออเอากันเลยติดลิขสิทธิ์ <laughs> อืมอย่ามาตะกี้
แล้วมีให้เล่นอะไรอีกครับ
ไม่มีนะมีแค่สี่อย่าง
อ๋อแล้วเราเล่นครบหมดแล้วใช่ไหมตะกี้
แต่อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไร
เอ ไอ ไงให้ส่องไปที่ตัวบูอะครับ
ก็ต้องมา มาสแกนของประเทศต่อ
อ่ามาสแกนของตัว Porsche ต่อเลยตัวสีขาว
ลืมพี่บีเอ็มนึกว่าสแกนตรงนั้นนะเนี่ย
อ่าต้องเปิดแผ่นก่อนเปิดแผ่น
ไม่ใช่หา
อ่าถือตรงๆถือตรงๆ วันนี้เราสแกนทีเดียวสองตัวเลยนะแต่ว่าเป็น raptor เหมือนกันนะครับ
นี่มาแล้ว
นี่มาแล้ว
โอ้
โอ
นี่มีร้อยข่วนเหมือนกันเลยอ่ะ
นี่อยู่ในป่าเดียวกันเลยเปล่าเนี่ย
ใช่แต่ว่ามันมีรอยข่วนเหมือนกันเลยนะดู
ไหนขอดูรอบๆหน่อยครับอ๋อรอยข่วนเหมือนกันเลย ไหนแล้วดูลูกเล่นลูกเล่น
เล่นนี่ให้มันออกมา
อ่าส่องไปที่ตัวเขา จับตั้งหน่อยจับตั้งดีๆเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อู
โอ้โห
้
เอาตัวเล็กหน่อยตัวเล็ก
สามารถหมุนได้ไหม อ๋อหมุนได้ด้วยแล้วก็ซูมใหญ่ซูมเล็กได้ด้วยนะ
ใช่
เฮ้ยน่ารักมากเลยพอตัวเล็กไหนเอาตัวใหญ่สุดหน่อยตัวใหญ่ขนาดไหน
อุ้ยต้อง
อ้าว โอ้ ล้นจอ <laughs> ล้นล้นจอเลย นี่จะพังบ้านเราแล้วครับเอาเล็กก่อนเล็กก่อนเดี๋ยวบ้านพัง <laughs>
อันนี้เล็กก็เล็กเกิน นี่
เฮ้ยแล้วเขากดถ่ายรูปได้ด้วยนี่พี่เบม มีป่ะกดปุ่มไอ้เนี่ยตัวรูปกล้องอ่ะ
นี่
อ๋อนี่ไงเขาสามารถให้เราเซฟกดถ่ายภาพได้ด้วย
นี่ตัวนี้
โอ้แล้วเขาไม่มีคำรามเหรอครับ
น้ำ
เหมือนแบบเก่าอ่ะ
ไม่มีนะ
ไหนกลับไปดูลูกเล่น ไหนขอดูคลิปวิดีโอตัวนี้หน่อยครับ คลิปเดียวกันขอคลิปเดียวกันเลย
อุ้ย มันอาจจะอยู่ด้วยกันก็ได้มั้งอาจจะหาเพื่อนใหม่อย่างเงี้ย
อ่าเป็นคลิปเดียวกันเลยกับตัวบูตะกี้นะ
ใช่
อ่า
แต่เนี่ยเนี่ยคืออะไร
อันนั้นเป็นรถมึง
ใช่เป็นรถ
แล้วลูกเล่นของตัวนี้หมดแล้วครับไหนดูรายละเอียดหน่อย
ใช่
อ๋อก็เหมือนกันเลยเพราะว่าเป็นบูไอเป็น raptor เวโลซีแรปเตอร์เหมือนกัน
ใช่
ว้าวไหนไปกดดูรถหน่อยครับว่ารถเขาให้เราทำอะไร ก็น่าจะให้เล่นเกมรถมึง
เขาอาจจะแบบ พอเรามีอันนี้แล้วเราให้เป็นล่าตามตัวนี้หรือเปล่า
ไหนลองลองกดหน่อย continue
ไม่รู้ว่ามัน
อ๋อมันก็เหมือนเดิมกับตอนแรกที่เราเคยเคยลองเล่นนะ
ใช่แต่อาจจะมีแบบสมมติว่าเรามีตัวนี้เราอาจจะสามารถไปล่า
อ่าแต่ว่าเรามีรถแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสแกนรถกันอีกทีหนึ่งดีกว่าครับ อ่า อันนี้เราสแกนก็จะมีเท่านี้เนาะของตัว Velociraptor นั้นเราไปดูใน
ใช่
Collection หน่อย Collection เราขึ้นให้ใหม่ยังอ่านี่ไงมาแล้วแล้วมีอีกตัวหนึ่งด้วยอ๋อนี่มาแล้วครับอือหือเฮ้ยตัวนั้นเขาให้มาฟรีเหรอครับ
นี่ ใช่ตัวเนี้ยตัวนี้คือถ้าสมมุติว่ามันจะหาหาตรงนี้ได้
อ๋อเขาให้เราฟรีใช่ไหมตัวนั้น
ถ้าสมมติ
ไหนขอกดเข้าไปดูหน่อย โอ้
เพราะว่ามันตัวใหญ่
อันนี้เป็นตัวนกนี่
ใช่
แล้วลูกเล่นเขามีอะไรให้บ้างพี่เบม
เนี่ยไม่มีแค่ดูตรงนี้ไม่ใช่
อ่านี่เป็น
อุ้ยแต่ตัวเขาใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้ใหญ่กว่าคนเยอะมาก
อืม แล้วก็
และอีกอันหนึ่งอะไรครับอย่างนั้นอะไร
ให้มันออกมา
ให้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย
อ๋อแต่เรายังไม่มีตัวนี่เขาจะออกมาได้เหรอ
ใช่ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้นะเมื่อกี้
เออเอาใหม่เอาใหม่
ไม่เห็นหน้า
ได้เปล่าไหนส่องไปที่ตัวตัว raptor อ่ะส่องไปที่ตัว raptor
ไม่ได้อุ้ยอุ้ย
อุ้ยได้เหมือนกันนะ
เฮ้ยตัวใหญ่
ได้ อุ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ไซส์ปกติคือเขาเท่านี้เลยนะ ตัวใหญ่มากเลยดูดูดู
โอ้โหคอเขายาวไงเลยสูงกว่าคน
โอ้ โอ้
เอาให้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อีก
ใหญ่เกินเดี๋ยวบ้านพัง
ตัวใหญ่มาก นี่แค่ size size นิดเดียวนะเมื่อกี้
<laughs> อ่า
แต่ว่าอุ้ย
อ้าวอ๋ออยู่นี่แล้วเล็กกระจิ๋วหนึ่ง <laughs> เล็กเลย โอ้โหแบบใหม่ดีอ่ะเขาให้มีเราได้เล่นหลายอย่างเลยเนาะ
อยู่ในมืออยู่ในมือ
ใช่
เออ
อยู่ในมือ
น่ารักอ่ะ
อย่างนี้เด็กๆน่าจะชอบครับ
อืม
อ่านี่การสแกนของแบบใหม่เราก็มีเท่านี้นะครับอ่าสามารถเล่นระบบ
ใช่
เอ ไอ ได้ด้วยโอเคครับ อ่านี่เราก็ได้เอาเจ้าอินโดมินัสกับ T-Rex มาเปรียบเทียบนะที่เขามาสู้กันตอน Jurassic World ภาคหนึ่งนะครับแล้วก็มีบูมาช่วยตอนหลังด้วยนะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่า ของตัว Velociraptor ก็คือตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับจะเป็นบูตัวนี้นะที่เข้ามาช่วย T-Rex ตอนหลัง อ่าเดี๋ยววันนี้พวกเราก็ ขอรีวิวกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอ่ายังไงคลิปนี้ก็ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง bm and Porsche ด้วยนะครับลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย